ของงบทำโฆษณาหนังสั้น5 ล้าน ครั้งก่อนล้านวิวยังไม่ถึงเลย
เออบอสคะ ครั้งนี้เราขอโอกาสได้ไหมคะ คือดิฉันมีไอเดียใหม่มานำเสนอค่ะ
ไอดงไอเดียอะไรเพ้อเจ้อน่ะ แล้วเธอล่ะจะเอาไงต่อ
พวกเราเห็นด้วยกับเธอนะครับ
โอ้ย จะเอาไงก็เอา ไปทำตัวอย่างมาแล้วกัน
โอ้โห นี่คือคอมที่มึงจะให้พวกกูใช้ตัดต่อ มึงไปขุดมาจากไหนเนี่ย โคตรเก่าเลย
เออไออุปกรณ์พวกนี้ด้วย เนี่ยจะไหวเหรอวะมึง
กูขอโทษพวกมึงด้วยนะเว้ย อุปกรณ์พวกเนี้ย กูหาได้ดีที่สุดก็แค่นี้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยมึง แค่คอมมันใช้ตัดต่องานได้อะก็พอแล้ว แต่ว่ากูขอเงินเดือนเยอะๆหน่อยนะ
เงินเดือน
ก็ไม่มากหรอก แค่มีข้าวให้กิน3 มื้ออะ
นี่ แล้วของกูเนี่ยเน้นเป็นเนื้อสัตว์นะเว้ย ถ้าไม่เยอะเนี่ยกูไม่กินหรอก กูไม่มีแรงทำงาน
เออ กูด้วย กูกินเยอะสุดเล่า
เออ จัดให้
เออ แล้วอีกอย่างเนี่ยพวกกูไม่ได้ทำเพื่อมึงนะเว้ย พวกกูเนี่ยทำเพื่อพวกกูเอง เพื่ออนาคตแล้วก็ความฝันของพวกกู ใช่ปะ
ใช่
เนี่ยผมว่านะครับสีเนี้ยดีที่สุดแล้ว
ได้
ต้องลองดู
แต่ที่อ่านนะอันนู้นก็ดูโอเคนะ
บท
คนนี้เหรอ
อันนี้เอาร้องไห้เก่งนะ
เนี่ยอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วมึงมาดูเลย เนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูเพิ่มอีกซีน เฮ้ย การ์ดกูไปไหนอะ
เฮ้ย มึงหาดีๆนะเว้ย
กูหาดีแล้วก็กูฝากมึงไว้ไม่ใช่หรอ
ฝากตอนไหนจะไม่ได้
เฮ้ยพวกมึงแต่การนั้นมีซีนสำคัญมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยสวยแล้ว แล้วต้องส่งสัปดาห์หน้าแล้วนะเว้ย
อย่าบอกนะว่าต้องถ่ายใหม่อ่ะ เงินพวกเราไม่พอนะเว้ย
เอาไงดีวะมึง
เดี๋ยวขอเวลากูคิดแป๊บนึงนะ
ก็มึงนั่นแหละ กูฝากไว้ที่มึงอ่ะ
ไม่มีเลยนะเว้ย
พวกมึงนั่นแหละ
จำไม่ได้เลย อยู่ที่มึงบ้าน
อ้าวคุณแอร์ยังไม่เลิกงานเหรอคะ
คือตอนนี้หนูกำลังเครียดมากเลยค่ะป้า พอดีอาทิตย์หน้าหนูมีงานไปนำเสนอเขาอะ แต่หนูดันทำการ์ดหายอะค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคะป้าตอนเนี้ย
ใช่อันนี้หรือเปล่าคะพอดีว่าป้าเจอเมื่อเช้านี้ มัวแต่ยุ่งๆก็เลยลืมสนิทเลย
ใช่ค่ะป้า อันนี้เลยค่ะ ขอบคุณป้ามากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะป้า ทุกคน ฉันเจอการ์ดแล้ว
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
โหสุดยอดอ่ะหนังสั้นโฆษณาแค่7 นาทีแต่เนื้อเรื่องดีมากเลยนะเป็นหนังสั้นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลย
แสดงว่า ผ่านแล้วใช่ไหมคะ
ผ่าน แต่ว่าพวกเธอของงบตั้ง5 ล้านอะเพื่อไปทำเต็มเรื่อง ผมให้ไม่ได้หรอกมันเสี่ยงเกินไป
เอาแต่ว่า หนังเรื่องนี้เป็นหนังคุณธรรมที่ดีมากเลยนะคะบอส แล้วบอสเองก็ชอบไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่อยู่แต่ทุกวันนี้คนทำหนังแนวนี้เยอะแยะเกินไปหมด การแข่งขันสูงเกินไปอ่ะผมไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ ผ่านปะ
ผ่าน
Yes.
แต่ว่า บอสเขาไม่ให้งบที่เราขอไปว่ะ กูว่าโปรเจกต์เนี้ย เราคงต้องล้มเลิกแล้วว่ะ
เฮ้ย ล้มเลิกเลยเหรอวะ
ไอ้เรื่องเงินเนี่ยพวกเราช่วยกันหาก็ได้ปะวะทำไมต้องล้มเลิกด้วยอ่ะ มึงพาพวกกูมาถึงขนาดนี้แล้วนะเว้ยจะปล่อยพวกกูลอยแพเหรอทำไมทำแบบนี้วะ
แล้วยังไง มึงเห็นกูเป็นเทพเจ้าเหรอเงิน5 ล้านนะเว้ยไม่ใช่5,000กูจะไปหามาจากไหนได้วะ พวกเรามันก็แค่คนขี้แพ้อะ กูว่าพวกมึงกลับไปเถอะ ส่วนเงินเดือนที่กูค้างพวกมึงเอาไว้อะ เดี๋ยวกูหามาคืนให้
กูโคตรผิดหวังในตัวมึงเลยว่ะ
มึงไม่น่ามาให้ความหวังพวกกูแบบนี้เลยอะ
อ้าวกลับกันหมดแล้วเหรอ รู้เงี้ยป้าไม่น่าทำกับข้าวไว้เยอะเลย
คือ โปรเจกต์งานของหนูกับเพื่อนๆนะคะ มันไปต่อไม่ได้แล้ว ส่วนเงินเดือนของป้าที่หนูค้างเอาไว้อะ แต่หนูจะหามาจ่ายให้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ป้าเข้าใจหนู เสียดายนะ หนังสนุกขนาดเนี้ย แต่ไม่มีภาคเต็ม
ต่อให้หนังมันจะสนุกแค่ไหนอะ ถ้าไม่มีเงินลงทุนอะ มันก็คงเป็นได้แค่หนังตัวอย่างแหละค่ะป้า
ป้าว่ามันก็ยังมีความหวังนะ เพราะทุกคนก็รอดูตัวเต็มของหนังเรื่องนี้อยู่
หนังโคตรดีเลยอะชอบมากอยากดูต่อเลย
สนุกมาก รอภาคต่ออยู่นะทีมงาน
สู้ๆนะครับ อยากดูเรื่องเต็มแล้วครับ
แต่ว่าถ้าทำต่อ มันต้องใช้งบถึง5 ล้านเลยนะคะป้าแล้ว หนูก็ไม่รู้จะหามาจากไหนอะค่ะ
ถ้าทุนมันสูง ทำไมไม่ลดทุนดูล่ะ
ลดทุน อ๋อ หนูคิดออกแล้วค่ะป้า ขอบคุณป้ามากเลยนะคะ
โซเชียลทุกๆคน ฉันเชื่อว่าความฝันและความพยายามสามารถส่งผ่านไปถึงทุกคนได้ และเชื่อว่ามีคนคอยสนับสนุนความฝันของพวกเราอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราเจออุปสรรคใหญ่ที่อาจจะต้องหยุดทำ ถ้าคุณอยากสนับสนุนผลงานของพวกเราให้ไปต่อได้
อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ
พวกเราพร้อมที่จะสู้ใหม่อีกครั้งค่ะ
จะมีคนสนใจไหมนะ
ขอช่องทางสนับสนุนหน่อยสิ
ฉันเชื่อว่าพวกคุณทำได้ สู้ ๆ
คุณแอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
บริษัทของเราอยากจะร่วมลงทุนกับหนังของคุณครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ กรุณาฝากข้อความไว้
พวกมึง มีคนจะลงทุนทำหนังให้พวกเราแล้ว พวกมึงกลับมาได้ไหม
มองอะไร ที่พวกกูกลับมาเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะมึงขอหรอกนะ
เพราะอนาคตและความฝันของพวกกูต่างหาก
ขอบใจพวกมึงมากเลยนะเว้ย กูสัญญาว่าต่อไปเนี้ย กูจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอีกแล้ว
ทีมงานหนังสั้นโฆษณาเล็กๆ สามารถทำยอดวิว 10 ล้านวิวได้ภายใน 1 สัปดาห์ นับเป็นสถิติสูงสุดของประเทศไทย ความสำเร็จเหล่านี้ทำให้ทีมงานย้ายออฟฟิศมาอยู่ใจกลางเมืองค่ะ
เป็นไงบ้างพวกแกชอบออฟฟิศใหม่ไหม เอ้า ไปไหนกันหมด เฮ้ยก๊อฟเลือดไหลอ่ะ
เฮ้ยก๊อฟ
เฮ้ย อ๋อ ไม่เป็นไร มึงคิดมากทำงานทำงาน
มีหลาย ๆ เรื่องที่เราไม่เข้าใจ และหลาย ๆ ปัญหาที่ไม่มีคำตอบ แต่ฉันเชื่อ ว่าทุกอย่างที่ฟ้าลิขิตมา ก็เพื่อให้เรานั้น สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ
เฮ้ยฟ้าไม่ดู
หยกแกเหรอ
ใช่
เฮ้ย
คือฉันเพิ่งย้ายมา
อุ้ยดีเลยอะแกฉันอยู่ห้องข้างๆแกเองอะวันหลังเวลาไปทำงานเราจะได้ไปกลับด้วยกันไง
อ๋อเออ
แล้วนี่แกกำลังจะทิ้งขยะใช่ไหม
อ๋อใช่
ฉันฝากเก็บทิ้งด้วยนะฉันขี้เกียจอะเจอกันนะแกบ๊ายบาย
ทิ้งเหรอ ทิ้งก็ทิ้งวะ
ฉันแก่แล้วว่าแกยังไม่ไปเห็นรถแกจอดอยู่นะฉันก็เลยรีบวิ่งมาเลยอ่ะพอดีว่าฉันตื่นสายอ่ะฉันไม่สะดวกขึ้นรถแท็กซี่ขอติดรถแกไปด้วยนะ
ช่วงนี้แกตื่นสายบ่อยเนาะ
แต่ฉันเนี่ยก็ไม่ใช่พวกชอบเอาเปรียบเหมือนในละครสั้นนะ นี่ ฉันซื้ออาหารเช้ามาฝากแก
ไม่เป็นไรนะฉันกินแล้ว
อุ้ยถ้าอย่างนั้นฉันกินนะฉันกำลังหิวอยู่เลยอะ เอ้า ไม่ไปงานสายแล้วนะ
ทำไมพวกคุณมาทำงานด้วยกันบ่อยจังเลยอะเป็นสนิทกันมาจากไหนอ่ะ
นี่ฉันกับหยกเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละแล้วก็บังเอิญมาอยู่คอนโดเดียวกันบังเอิญไปอีกอยู่ห้องข้างกันอีกอย่างเนี่ยหยกเขาเป็นคนใจดีมีน้ำใจทำงานที่เดียวกันไปกลับด้วยกันประหยัดเดียวจริงไหมหยก โอ๊ยนี่เปิดดีวะโอ๊ย เปิด หยก ไอ้หยก
โอ๊ย วันนี้ฉันหยุด
เอ้าทำไมแกไม่รู้จักบอกฉันแล้วฉันจะทำยังไงฉันจะไปทำงานยังไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับฉันล่ะ
จะไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะแกก็ต้องไปส่งฉันไงโยกเข้าใจไหมเร็วๆเข้าสายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ใช่คนขับรถของแกนะ
นี่โยกไอ้โยก
ไม่ ถ้าแกยังไม่เลิกทำแบบนี้ฉันจะแจ้งความจริงๆด้วย
นี่ไม่ได้เก็บไอ้โยก นี่โยกที่แกรีบกลับบ้านเพราะว่ากลัวฉันจะติดรถแกกลับไปด้วยใช่ไหมแกนี่มันขี้งกจริงๆเลยฉันจะบอกอะไรแกให้รู้ไว้นะต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ติดรถแกกลับแล้วเพราะว่าฉันซื้อรถเป็นของตัวเองแล้วฉันเคยบอกแกแล้วไงว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนเอารัดเอาเปรียบใคร
ถ้างั้นก็ยินดีด้วยนะ
นี่ฉันไปถามนิติมาแล้วอ่ะแกมีที่จอดรถ2ช่องใช่ไหม
หมายความว่าไง
เอาแกก็จะว่าง1ช่องใช่ไหมฉันจะไปจอดแทนให้ก็แล้วกันนะ
ได้สิ ถ้าอย่างนั้นแกจ่ายค่าเช่าให้ฉันละกัน
โหโยก ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับแกสองคนเนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินคุยกันหรอก จริงไหมคะหัวหน้า
ฮะ อ๋อจริง บางทีญาติสนิทอ่ะอาจจะไม่เท่าเพื่อนใกล้ชิดก็ได้ อยู่ห้องข้างกันไม่ใช่เหรอก็ช่วยเหลือกันไปนิดๆหน่อยๆฝ้ายเขาเงินเดือนน้อยหยกก็ช่วยๆไปนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหัวหน้าเงินเดือนเยอะกว่าพวกเราสองคนใช่ไหมคะ ถ้าอยากช่วยก็หัวหน้าจ่ายค่าเช่าให้ฝ้ายได้ไหมล่ะคะ
แต่ฉันไม่ใช่ญาติแกไม่ใช่เพื่อนแกฉันไปจ่ายให้ทำไมเล่า
ก็ใช่ไงคะ ไม่ใช่ญาติ เพราะฉะนั้นหัวหน้าก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
นี่โยกแกก็พูดกับหัวหน้าเขาดีๆก็ได้ก็จะต้องไปหงุดหงิดใส่เขาทำไมล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนเอารัดเอาเปรียบใคร เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ที่จอดรถเนี่ยฉันจอดเฉพาะกลางคืนกลางวันฉันไม่ได้จอด ค่าไฟกลางคืนเนี่ยมัน4 บาทใช่ไหมฉันให้แก5 บาทเลยด้วย ก็ได้กำไรต้อง1 บาทเลยนะโยก
เฮ้ยบาทหนึ่งทั้งคืนนี่ได้เยอะนะ เก็บเล็กผสมน้อยยก
บาทหนึ่ง <laughs> เห็นฉันร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอ เอาอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปนี้เรื่องของใครเรื่องของมันไม่ต้องมายุ่งกันอีก
นี่ แกพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะโยก ฉันน่ะเพิ่งจะซื้อรถมาใหม่นะเงินฉันก็ไม่ค่อยมี อีกอย่างเนี่ยฉันก็ต้องเก็บเงินไว้ดูแลบำรุงค่ารถฉันด้วยอ่ะ ฉันก็จ่ายค่าชาร์จให้แกไง แกจะอะไรนักหนา
เออหยกเงินเดือนตั้งเยอะ แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
ฉันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพูดเหตุผล ถ้าไม่จ่ายก็ไม่ต้องมาคุยกัน
อะไรของแก ที่จอดรถก็มีตั้งสองช่อง แกจะจอดได้ยังไงสองช่องเพราะแกมีรถคันเดียว แกนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลย
ไม่มีใครเอารัดเอาเปรียบใครได้ตลอดเวลาหรอกนะ แต่รอบเนี้ย ฉันไม่ไหวกับแกแล้ว
ฉันจะบอกอะไรแกไว้นะ คนเห็นแก่ตัวอย่างแกต่อไปมันจะไม่มีคนคบเฮ้ยแกกดฉันทำไม
ฉันให้เกียรติแกมามากพอแล้วนะฝ้าย รอบเนี้ยฉันไม่ไหวกับแกจริงๆ
หยกตบไฟทำไม
ก็ถ้าหัวหน้ายังไม่หยุดพูดนะคะ มือเนี่ยจะไปอยู่ที่หน้าหัวหน้าแทนเอาไหมล่ะ หงุดหงิดเว้ย